โอเคเราประตูแล้ว สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเจ้อ้วนคนทำกินค่ะ วันนี้เจ้อ้วนจะพามาทำ เผือกเส้นทอดนะคะวันนี้จะทำสูตรหวานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเราก็จะเป็นเผือกค่ะอันนี้เจ้อ้วนก็จะปอกเปลือกนะคะ แช่น้ำสารส้มนะคะเพื่อไม่ให้มันคันมือเวลาเราทำนะคะแต่ถ้าเรามีถุงมือก็ไม่เป็นไรค่ะก็ทุเลาได้ก็ช่วยได้นะคะ แล้วเจ้อ้วนก็มาสไลด์เองนะคะเพราะว่าไม่มีมีดสไลด์ค่ะก็ สไลด์เองอาจจะเส้นไม่เสมอกันนะคะแต่ก็พอใช้ได้ค่ะ เราทำทานเองนะคะแต่ถ้าทำขายก็ต้องใช้มีดสไลด์นะคะเส้นจะได้เสมอกันค่ะ เราก็จะมี มาดูอย่างต่อไปนะคะก็จะมีใบเตยค่ะอันนี้ไว้เวลาทอดนะคะเวลาเราเก็บน้ำมันเราจะไม่เหม็นเหินนะคะ จะยังหอมสดใหม่ใหม่อยู่เสมอนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็จะมีเนยวันนี้เจ้อ้วนใช้เป็น เนยจืดนะคะอ่าถ้าใครจะใช้เป็นเนยแข็งก็ ไปเนยเค็มนะคะไม่ต้องไม่ต้องใส่เกลือเยอะค่ะ แต่เจ้อ้วนใช้เป็นเนยจืดนะคะก็จะเพิ่มเกลือลงเกลือขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันสำหรับทอดค่ะ ส่วนสูตรนี้เจ้อ้วนจะจดไว้ใต้คลิปนะคะใครที่เข้ามาก็เข้าไปดูได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตั้งกระทะน้ำมันนะคะแล้วก็เปิดไฟค่ะให้น้ำมันร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางแรงนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เผือกนะคะ เราจะแบ่งทอดเป็นสองครั้งค่ะ ใส่ใบเตยค่ะ เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักตักไปพัก ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทอดกระทะที่สองนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทอดให้เสร็จแล้วเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะมาเคี่ยวน้ำตาลกันนะคะ ละลายน้ำตาลค่ะ น้ำเชื่อม เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ เราก็จะคนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ได้แล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ นี่นะคะ เผือกที่เราทอดไว้ สองกระทะค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำเชื่อมนะคะ ที่เรา ละลายไว้ค่ะ เอามาเทราดค่ะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าขั้นตอนนี้ถ้าเราทำแล้ว น้ำเยอะก็ให้รินน้ำออกนะคะ น้ำเชื่อมเยอะก็ ให้รินน้ำออกค่ะ แต่อันนี้ของเจ้อ้วน ไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำน้อย ทีนี้ก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งกระทะเดิมนะคะ เปิดไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ ไม่ต้องแรงค่ะ เพราะขั้นตอนนี้ถ้าไฟแรงน้ำตาลเราจะไหม้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบเตยส่วนที่เหลือค่ะลงไปค่ะ ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อน แล้วเราก็จะเอาเผือก ที่เราคลุกกับน้ำตาลลงไปนะคะ ตามด้วยเนยค่ะ เนยใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการคนนะคะ คน ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลเราจะไหม้ค่ะ เนยนี่ก็จะเพิ่มความหอมนะคะ เพิ่มความหอมของเผือกเราค่ะ ใบเตยนี่ก็ช่วยในการดับกลิ่นเหินนะคะ เวลาเราเก็บใส่บรรจุภัณฑ์ใส่โหลเนี่ยก็ จะช่วยให้เก็บได้นานค่ะ ไม่เหม็นเหินของน้ำมันนะคะ จะยังคงความหอมของเผือกอยู่นะคะ อันนี้ใครจะทำทานเองหรือทำขายสามารถทำได้เลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ สูตรหวานเผือกเส้นทอดสูตรหวานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะตักขึ้นนะคะ ค่ะ เราก็จะทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ รอให้เย็นก็จะมาแพ็คใส่โหลหรือใส่ บรรจุที่ภัณฑ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่อันนี้เจ้อ้วนทำทานเองก็จะใส่โหลไว้นะคะ เดี๋ยวลองมาชิมดูนะคะ กรอบค่ะ รสชาติกำลังดีนะคะ มีหวานมีเค็มนิดหน่อย แล้วก็จะหอมเนยมากเลยนะคะ หอมเนยหอมเผือกค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ เป็นของทานเล่นนะคะ